มาดูนกตัวละสิบบาทครับผมว่าจะมีจริงไหมครับ เดี๋ยวผมจับออกมาให้ดูครับ มีอยู่สี่ตัวครับตอนนี้ ผมให้ไปอีกตัวหนึ่ง ในนี้ครับผมตัวนี้น่าจะเป็น นกสองกุกแกมครับ ผมจะล้วงออกมาให้ดูครับ ตัวละสิบบาทครับผม โทร เน้นโทรมาก่อนนะครับผมโทรมาก่อนได้ก่อนครับ อันนี้ชุดสองครับชุดแรกผมส่งไปแล้วครับผม ชุดแรกไปให้เจ้าหนึ่งแล้วครับผม อันนี้ผมเพิ่งเอามามาได้ครับ ใหม่ครับใหม่ครับตัวนี้ แข้งสวยๆครับ คัดเหมือนกันครับตัวละสิบบาทเหมือนกัน แข้งแตกตลอดเหมือนกันครับผม เราจะถ่ายให้ดูสวยๆครับใกล้ๆครับ สวยๆครับ เฮ้ย โอ้นี่ตัวใหญ่มากครับ ใหญ่มากครับตอนนี้ผมถอนขนไว้แล้ว ใหญ่ขึ้นเป้งเลยฮะ สองตัวครับ เน้นโทรมาก่อนเลยนะครับผมเน้นโทรมาเลย สวยครับ เอาทุกตัวครับ ตัวละสิบบาทครับผม ไปโทรมาก่อนได้ก่อนครับสามตัว ตัวที่สี่อยู่ในกรงนี้ครับผม ตัวนี้สองกุก สองกุกเสียงเล็กขันแล้วครับผมร้องดีมากเลย ตัวนี้จะให้พิเศษไปเลยครับ ผมเลี้ยงแล้วครับเลี้ยงได้อาทิตย์หนึ่งขันแล้ว แต่ผมจะหมายไว้ให้ครับผม ตัวนี้สองกุก เสียงเล็กผมว่าจะเก็บไว้แล้วครับก็จะปล่อยให้เอาให้ไปเลี้ยงเลยครับผม ทำแบบนี้ขึ้นผมก็ สองกุกเสียงเล็กครับผมจะหมายไปให้ครับผม ตัวนี้ ผมจะทำเครื่องหมายไปให้เลยเพราะว่าขันแล้วครับร้องแล้ว โอ้ทำคนเดียวครับ ลองแล้วนะครับผมตัวนี้ หมายไว้ให้เลย สองกุกเสียงเล็ก เดี๋ยวเอาให้ครับผม ให้ไปเลี้ยงครับ โทรก่อนได้ก่อนครับผม สวยๆครับ ผมให้จริงครับผม ให้จริงครับ ช่างสวยๆครับสวยทุกตัวครับ สี่ตัว ดูครับ สี่ตัวสวยๆครับให้จริงครับผม ให้จริงครับสวยๆครับ ตัวละสิบบาทครับผม สี่ตัวนี้สี่สิบบาทครับผมโทรก่อนได้ก่อนครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ